สวัสดีครับคุณผู้ชมที่รักทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแนวทางนำโชคนะครับ คำเตือนทางช่องเป็นเพียงสื่อในการนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค สลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนการพนันสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับผม มาครับทุกท่านมาดูแนวทางกันอีกรอบบ่ายๆครับ งวดประจำวันที่ 2 พฤษภาคม 2565 แนวทางแรกจะเป็นแนวทางของแอดนาครับเป็นข้อมูลล่าง อาจารย์บอกว่าฟาดให้สุดครับ แนวทางชุดล่าง 2 ชุดที่อาจารย์ให้มาเป็นแนวทางก็มี 05 กับ 95 ครับทุกท่าน 05 กับ 95 ชอบแนวทางของอาจารย์ก็ฟาดให้สุดครับ ต่อมาจะเป็นแนวทางของแอดหนุ่มเชียงใหม่ครับแม่นที่สุดในโลกคำนวณสูตรใหม่ 2 พฤษภาคม เลขชุด 2 ตัวที่อาจารย์ให้ มาเป็นแนวทางก็มี 93 70 68 แล้วก็ 37 นะครับ 93 70 68 แล้วก็ 37 ครับทุกท่าน ใบนี้เป็นแนวทางของแอดหนุ่มเชียงใหม่ ต่อมาครับจะเป็นแนวทางของอาจารย์สามารถ 2 พฤษภาคมทุกท่าน หางเดียวเน้นๆของอาจารย์ครับเป็นชุด 3 ตัว 826 826 ตรงนี้ครับชุดทองตรงนี้ เป็นข้อมูล 2 ตัวนะครับมี 82 86 26 แล้วก็ 92 อาจารย์บอกว่าบนล่างวิ่งลูด 2 นะครับทุกท่านวิ่งลูด 2 เนาะ แนวทางของแอดสามารถครับ ต่อมาจะเป็นแนวทางของแอดสุยครับ 2/5/65 ข้อมูลชุด 2 ตัวที่อาจารย์ให้มาเป็นแนวทางก็มี 45 47 49 57 59 แล้วก็ 79 ครับทุกท่าน รวมทั้งหมดก็ 6 ชุดครับ 45 47 49 57 59 79 แอดสุยงวดที่ผ่านมาถ้าจำไม่ผิด ไม่เจอนะครับก็เลยไม่ได้ลงให้เนาะ งวดใหม่ก็ใบนี้เลย ใบนี้เป็นแนวทางของแอดเชษเมืองอุบลครับ ข้อมูลชุด 3 ตัวของอาจารย์อยู่ด้านบนมี 519 กับ 529 ชุด 2 ตัวก็มี 19 29 แล้วก็ 59 นะครับแอดเชษเมืองอุบล งวดที่ผ่านมาถ้าจำไม่ผิดของอาจารย์หลุดไปนะครับ ต่อมาจะเป็นแนวทางของแอดเก้ครับเป็นข้อมูลชุดเต็มบน งวดที่ผ่านมาของอาจารย์หลุดนะครับของอาจารย์ไม่มี19แต่ว่าของอาจารย์มี85ซึ่งเป็นข้อมูลล่างอยู่เนาะ สถิติ2งวดของอาจารย์มีเข้าแล้วก็มีหลุดครับ งวดใหม่ก็คือใบฝั่งทางขวามือ 2/5/65 ชุดเต็มบนของอาจารย์ก็มีดังนี้ครับ มี85ขออภัยครับมี58 59 50 68 69 60แล้วก็78 79 70ครับทุกท่าน ใครตามแนวทางของอาจารย์อยู่ก็อย่าลืมตีตั๋วไปกลับนะครับ ถัดมาจะเป็นแนวทางของแอดหมูป่านะครับจับคู่โต๊ด แนวทางของอาจารย์ที่ให้มาก็ตามนี้เลยครับคู่โต๊ดด้านบนของอาจารย์จะอยู่ด้านบนสุด มี 2-3 ชุดด้วยกันนะครับมี95 05แล้วก็15นะครับทุกท่าน95 05 15หลักร้อยก็รูดเลยครับอาจารย์ไม่ได้เขียนวันที่มาให้นะครับคุณผู้ชม ชอบก็ลองนำไปพิจารณาดูเพิ่มเติมกันได้ ต่อมาครับใบนี้เป็นแนวทางของแอดมิด2ตัวบนชุดเต็ม20ชุด2พฤษภาคม แนวทางของอาจารย์ตามนี้เลยครับ ต่อมาครับ จะเป็นแนวทางของแอดตั้ม191มาตามสัญญา แนวทางของอาจารย์ก็จะมีชุด3ตัว พร้อมกับชุด2ตัวอยู่ด้านหลังนะครับ ชุด2ตัวก็มี69 70 75 85 87แล้วก็89ตรงนี้ครับทุกท่านอาจารย์บอกว่าเน้นเน้นหนักหนัก ชุด3ตัวก็375 2ตัวก็75ครับ ตามนี้ครับแนวทางของแอตตัม191มาตามสัญญา วันที่อยู่ด้านล่างนะครับคุณผู้ชม 2/5/65 ต่อมาครับใบนี้เป็นแนวทางของอาจารย์โมดปากกาขาวถ้าจำไม่ผิดนะครับแต่ก่อนเคยลงให้อยู่เนาะ หายไปนานนะครับวันนี้เจอก็นำมาฝากคุณผู้ชม คุณผู้ชมจะเห็นว่าแนวทางของอาจารย์มี85ซึ่งเข้าอยู่ตรงนี้ ต้องบอกก่อนเนาะว่า ผมไม่ได้ลงให้นะครับ งวดใหม่อาจารย์ให้มาแล้วนะครับ 2/5/65 ข้อมูลชุด2ตัวของอาจารย์ตามนั้นเลยครับ จะมีอยู่กลุ่มหนึ่งที่อาจารย์ไฮไลท์สีมาให้นะครับทุกท่าน เลขชุดของอาจารย์ที่อาจารย์ไฮไลท์สีมาให้นะครับแถวบนมี04กับ06ถัดลงมาก็จะมี80 84 05 87แล้วก็97นะครับ เป็นข้อมูลชุดเต็มบนล่างทุกท่าน ตามนี้ครับแนวทางของอาจารย์โมดปากกาขาว ต่อมาจะเป็นแนวทางสูตรโบราณของแอดกฤตกาฬสินธุ์ใครรอแนวทางของอาจารย์มาแล้วนะครับ ผมลงให้2งวดแล้วนะครับก็เดินดีคุณผู้ชมงวดที่ผ่านมาของอาจารย์มี19ซึ่งเข้า ข้อมูลบนนะครับแล้วก็มี85ด้วยครับทุกท่าน ซึ่งเข้าข้อมูลล่างเนาะเข้าทั้งบนทั้งล่างนะครับถัดไปอีกของอาจารย์ก็มี81อยู่ตรงนี้ งวดใหม่ครับอาจารย์ให้มาแล้วก็คือใบด้านบนฝั่งทางซ้ายมือ เดี๋ยวเรามาดูใบเต็มกันนะครับ ใบเต็มของอาจารย์ก็จะประมาณนี้ ขออนุญาตขยายแป๊บหนึ่งนะครับทุกท่าน วันที่จะอยู่ด้านฝั่งทางซ้ายมือนะครับ 2/5/65 ตรงนี้ชัดเจนคุณผู้ชม 2565 เลขในตารางของอาจารย์ตรงนี้ครับมี 25 กับ 89 จับเข้าคู่กันแล้วก็มี 58 59 89 52 82 แล้วก็ 92 นะครับคุณผู้ชม จัดไปครับใครรอแนวทางของอาจารย์แคปหน้าจอด่วนๆเลย 58 59 89 52 82 92 ตามนี้ครับวันที่อีกวันที่หนึ่งก็อยู่ด้านล่างนะครับ2พฤษภาคม65ย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับว่าเป็นของแท้เนาะวันที่ก็ชัดเจนครับทุกท่าน สูตรโบราณของแอดกิจกาฬสินธุ์ ต่อมาครับใบนี้เป็นแนวทาง2ตัวล่างของอาจารย์ธนศักดิ์ ใครตามแนวทางของอาจารย์อยู่แคปหน้าจอครับ เอา2ตัวล่างไปแล้วก็เอาข้อมูล2ตัวบนของอาจารย์ไปด้วย จัดไปครับ ถัดมาจะเป็นแนวทางของแอดปกเขียวสั่งมาบนนะครับใบนี้เด่นสอนอบน ใครตามแนวทางของอาจารย์อยู่มารับไปครับ2พฤษภาคม65ก่อนหน้านั้นผมลงไปให้แล้ว ถ้าจำไม่ผิดจะเป็นสอนอล่างนะครับเอามารวมไว้ให้ด้วยกันเลยครับทุกท่าน สอนอบนแล้วก็สอนอล่างเนาะ มารับไปครับ ถัดมาใบนี้จะเป็นแนวทางของแอดอาคมนะครับเป็นเลขในตารางทุกท่าน ต้องบอกก่อนนะครับว่างวดที่ผ่านมาผมไม่ได้ลงให้นะครับคุณผู้ชม จะเห็นว่าแนวทางของอาจารย์เข้าอยู่เนาะอันนี้คุณผู้ชมต้องพิจารณาดูเอาครับ ถ้าชอบก็นำไปเป็นแนวทางถ้าไม่ชอบอย่างไรก็ผ่านเนาะ งวดใหม่ของอาจารย์อยู่ด้านล่างครับเลขในตาราง ด้านบนได้0กับ9ด้านล่างได้1กับ3นะครับ จับเข้าคู่กันแล้วก็ได้0 1 0 3 9 1แล้วก็93นะครับ 2/5/65 ถัดมาครับอีกข้อมูลหนึ่งใบนี้ก็เป็นข้อมูลบนนะครับคุณผู้ชมก็ต้องพิจารณาดูเอาเช่นกันนะครับใบนี้ อาจารย์จะมีเลขเด่นมาให้อยู่3ตัวตรงนี้ ก็จะมี1 2ตัวแล้วก็เลข0จับเข้าคู่กันก็ได้1 0 1 1 2 0 2 1นะครับ อาจารย์ไฮไลท์สีมาที่21คุณผู้ชม วันที่อยู่ด้านล่าง สถิติผมก็เห็นว่าเข้าดีเนาะก็นำมาฝากคุณผู้ชม ถัดมาครับเลขลับเฉพาะกองสลาก2 พฤษภาคม 65เลขชุด2ตัวบนล่างที่อาจารย์ให้มาเป็นแนวทางครับมี2 1 2 2 4 7 4 8 9 4แล้วก็96ครับ งวดที่ผ่านมาถ้าจำไม่ผิดข้อมูลแบบนี้หลุดไปเนาะ งวดใหม่ก็ใบนี้เลย ก็จะประมาณนี้ครับทุกท่านแนวทางของอาจารย์ทั้งหมดขอขอบพระคุณอาจารย์เจ้าของข้อมูลทุกๆข้อมูลเลยครับ